ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับก็ช่องรถดีอยากขายของเรานะครับก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับก็ถือว่าให้เราเป็นเพื่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถมือสองด้วยละกันนะครับก็ถ้าอยากให้เราเป็นเพื่อนหรือผมก็อยากเป็นเพื่อนของทุกๆคนที่ดูคลิปอยู่แล้วนะครับฝากนะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเรายังจะมีรถมือสองคุณภาพดีจากผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้นะครับมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ผมภูมิใจนะครับวันนี้ผมมีรถดีจริงๆนะที่จะมานำเสนอนะครับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือเป็นเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ จี ที นะตัวนี้พิเศษพิเศษนะครับตัวนี้เป็นตัวไมล์น้อยด้วยนะครับสภาพบอกเลยว่าน็อตหน้าไม่เคยขยับน็อตหลังไม่เคยขยับสวยในสวยนอกนะครับภายในก็สะอาดสะอ้านเบาะเบอร์วิทยุหรืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเรา ทางช่องทางรถดีอยากขายนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับหรือใครอยากจะมาทดสอบมาทดลองขับยินดีนะครับคันนี้เราเต็มใจเลยที่อยากจะนำเสนอจริงๆนะครับรถคันนี้เป็นรถ มือเดียวนะ อ่าซูมมาด้านขวานิดนึงครับน้องอู สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ book service นะครับอยู่ในมือผมนะนี่นี่ book service ยังอยู่นะครับรถคันนี้แล้วก็รถคันนี้ก็เป็นกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ที่จับเป็นที่จับแบบ keyless นะ สวยครับรถคันนี้สวยทั้งคันคู่มือครบนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ สภาพทุกอย่างดีถือว่ารถคันนี้เข้าตากรรมการนะครับ ก็ สวยทีเดียวนะครับวิ่งมา แปดหมื่นสองพัน โลโอเคผมไม่พูดอะไรมากละเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องรถคันนี้หน้าเครื่อง หรือ ตัวถังหน้าเครื่องเป็นอย่างไรไปดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในห้องเครื่องของเจ้าตัว Pajero Sport สองจุดสี่ นะตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับ ตัวดีเซลขับสองนะที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้ขับมานะครับไมล์แท้ๆเลยนะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์ของตัวนี้นะครับให้กำลังแรงม้านะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับแรงบิดนะให้อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบนะครับ ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับก็ถือว่าให้กำลัง ให้กำลังหรือพละกำลังของรถคันนี้ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับถือว่าขับในเมืองแล้วก็ขับนอกเมืองนี่ก็ถือว่า ถือว่ามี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  มีพละกำลังที่ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ วงเลี้ยวนะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะครับ ห้าจุดสาม เมตรก็ถือว่า ขับเป็นรถใหญ่ที่แบบขับแล้ววงวงเลี้ยวก็ยัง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 เลี้ยวได้อย่างสบายนะในเขตกรุงเทพในที่แออัดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสภาพของเครื่องนะครับอ่ะเรามาดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับอ่ะลายเห็นไหมครับ รอยองค์รอยอาร์คเดิมนะครับทุกอย่างเดิมนะครับอ่ะ ผมดูละน้ำมงน้ำมันนะครับไม่มีไหลเยิ้มนะครับ เราได้สตาร์ทรถเครื่องแล้วนะก่อนที่เราที่จะรีวิวนะเครื่องทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ น็อตทุกตัวรอยหรือว่ารอยเชื่อมทุกอันนะครับที่อยู่หน้าเครื่องของเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมนะรถคันนี้ปีสิบหกนะครับวิ่งมาสี่ปี อยู่แค่ แปดหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเองถือว่าค่อนข้างที่จะ วิ่งน้อยนะครับอ่ะนี่คือสภาพเครื่องแล้วก็พละกำลังของเขาเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างของฝากระโปรงโครงสร้างแก้มกันดูว่ารถคันนี้มีสภาพโครงสร้างเป็นยังไงบ้างอ่ะน้องอู อ่ะ อ่าอ่ะเริ่มจาก สติกเกอร์นะครับมกนะสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ อ่าสีหัวน็อตนะครับสียังเต็มอยู่นะซอกในซอกในเดิมนะครับ อ่าไล่มาที่แก้มครับ แก้มสวยครับรถคันนี้น่าจูบครับ แต่ยังไม่มีใครจูบนะอ่าสียังเต็มนะครับน็อตเดิมนะ ไล่มาครับ ขาไฟเดิมนะน็อตขาไฟอยู่ครบ คานน้องอู่ช้าๆนิดนึงครับคานคานเดิมนะครับ อ่ะมาดูแก้มซ้ายเขาหน่อยแก้มซ้ายเขายังสวยอยู่เปล่า นะครับอ่ะดูน็อตครับ อ่ะแก้มซ้ายน็อตเดิมนะครับสีเต็มนะครับแก้มสวยทั้งสองข้างนะน่ารักทีเดียวอ่ะมาดูน็อตฝากระโปรงครับน็อตที่ฝากระโปรงก็ยังถือว่า ยังสีเต็มนะไม่ถลอกนะ น็อตซอกในก็เป็นน็อตซอกในสีเดินเต็มนะครับ สวยนะครับคันนี้ก็เป็นตัวขับสองนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับรถคันนี้สีน้ำตาลนะ สวยนะครับคันนี้ แรงม้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเนาะแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ค่อนข้างที่ให้สมรรถนะและพละกำลังค่อนข้างดีอันนี้คือสภาพ ของเครื่องยนต์นะครับที่เห็นแล้วก็เป็นสภาพของตัวถังด้านหน้านะครับผมบอกเลยว่าเต็มสิบนี้ผมพูดจริงๆว่าไม่ต่ำกว่า เก้าจุดห้า นะครับเราสิบไม่ได้เพราะรถใช้แล้วแต่บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพ ด้านในของรถกันว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ฟังก์ชันแต่ละอย่างมันทำงานกันยังไงแต่บอกเลยว่ารถคันนี้ ส่วนตัวนะเคยขับมาชอบมากนะครับทั้งช่วงล่างนะครับแล้วก็ ในส่วนของ การขับขี่หรืออุปกรณ์หรือการดีออกแบบภายในถือว่าค่อนข้างที่จะ ชอบอะหรูหรานะครับแล้วก็ตรงใจและอีกปาเจโร่นี้ก็นับว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ เป็นที่ชื่นชอบของตลาดนะ ถือว่าค่อนข้างสวยอ่ะไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวไปดูสภาพภายในของเจ้าตัว Mitsubishi Pajero สองจุดศูนย์ GT Premium ขับสองคันนี้กันครับว่าเป็นอย่างไรโอเคไปดูเลยครับน้องอู ครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในของเจ้า Mitsu Pajero Sport สองจุดสี่ GT คันนี้กันนะ ตัวนี้เป็นตัวขับ สอง นะ Two Wheel Drive นะครับ อ่ะ รถคันนี้มาตรวัดมี สอง มาตรวัดใหญ่นะครับ ด้านซ้ายวัดรอบเครื่อง ด้านขวาวัดความเร็วนะครับ กิโลเมตร ตรงกลางนะครับ เป็นจอที่จะบ่งบอกในเรื่องของตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงตำแหน่งของประตูว่าเปิดไหมอะไรอย่างนี้เป็นจอเหมือนจอจอแบบดิจิตอลนะครับ ด้านล่างนี่สำคัญเลย รถคันนี้วิ่งมาไมล์แท้นะครับ การันตี แปดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสอง กิโลนะ ไมล์แปดหมื่นกว่านะ เราไม่ได้กรอไม่ได้เขี่ยไมล์กลับมานะครับ หน้าจอถือว่ามาตรวัดถือว่าค่อนข้างที่จะมองได้ชัดนะครับ อ่า มาดูพวงมาลัยนิดนึงก่อนก็ได้ครับ อ่า น้องอู่ซูมพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายดำนะ อ่ะ สภาพของพวงมาลัย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างเรียบนะ ไม่ไม่ไม่มีรอยฉีกหรือรอยขูดนะ ก็เป็นหนังนะครับ เย็บด้ายดำ แล้วก็เป็นลักษณะของพวงมาลัยที่เป็นสี่ก้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จับได้ถนัดมือนะ แล้วก็เป็นมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของวิทยุนะครับ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของเสียงต่างๆนะครับ ด้านขวาครับจะเป็นในเรื่องของการใช้งานแบบ Cruise Control นะครับ คันนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้มีเกียร์แบบ Paddle Shift นะ ที่สามารถที่จะเราขับเราสามารถเล่นเกียร์ได้นะครับ โดยใช้ตัว Paddle Shift นะ อันนี้คือส่วนของพวงมาลัยนะครับ อ่ะ น้องอูซูมเอาออกไป ดูภาพกว้างของคอนโซลนิดนึง คอนโซลบอกเลยนะครับ สภาพของคอนโซลรถคันนี้สวยงามนะครับ เป็นมือสองที่คอนโซลสวยนะครับ บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับ สภาพนะครับ รถคันนี้คอนโซลนะครับ คุมโทนด้วยสีดำนะ น้องอูเห็นเนาะ ท่านผู้ชมคงจะเห็นคลิปนะ เราคุมโทนด้วยสีดำนะครับ และแต่จะมีลายหรือลวดลายนะครับ อย่างตรงกลางเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นสีออกจะเป็นสีเงินเงินนะครับ สีเงินเงินเมทัลลิกเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงเก๊ะเนาะ ด้านบนก็จะเล่นสีเงิน ก็จะทำให้รู้สึกว่าสีสีเงินกับสีดำเนี่ยมันตัดกัน มันทำให้รู้สึก feeling ของผมนะ เป็น feeling แบบสปอร์ตนะครับ เป็น feeling แบบสปอร์ตดุดุนิดนึงนะครับ พร้อมลุยพร้อมสู้นะ อันนี้ก็รถคันนี้แม้กระทั่งเบาะนะครับ เบาะก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ คอนโซลเบาะคุมโทนดำมานะครับ แล้วก็จะตัดด้วยขอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เป็นลายสีเงินแบบเมทัลลิกนะ อ่ะ เรามาดูฟังก์ชันต่อมาครับ ตรงกลางน้องอู่ซูมนิดนึง ตรงกลางนะครับ เป็นจอนะครับ เป็นจอที่แบบทัชสกรีนนะ สามารถที่เราจะแตะได้นะครับ แตะต้องใช้งานได้เนี่ย ผมแตะตัวนี้เป็นตัว Navigator นะครับ Navigator นะครับ ก็นอกจากเป็น Nav แล้วตัวนี้ยังเล่นพวก ซี ดี นะครับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม Bluetooth ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ เอ็ม พี ส่ง เอ็ม พี สาม นะครับ ได้งานปกติ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างเป็นแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แบบแอร์แยกอิสระนะ ส่วน ก็คือซ้ายขวาใครหนาวใครร้อนแยกกันเลยนะ เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ไล่ลงมาครับก็จะเป็นไฟผ่าหมากขอทางนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงกลางเนี้ยเขาจะคุมโทนเป็นโคนสีดำนะ แล้วก็ เป็นพลาสติกแบบค่อนข้างเงาเงาหน่อย คล้ายๆกับ piano black อะที่มีลักษณะดำแล้วก็เงาด้วยนะครับผม ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็มีปุ่มที่เกี่ยวอ่าตรงนี้ที่เขี่ยบุหรี่หรือเราจะเสียบสายที่แบบเป็นกล้องหน้ารถ หรือว่าเป็น เสียบสายต่อที่เป็นอ่า ยู เอส บี ต่อมือทงมือถือได้นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ แปด speed นะครับ หัวเกียร์วัสดุของหัวเกียร์ชอบมากเลย มันเป็นหนังนะ ตัวเนี้ยมันเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงินเมทัลลิกนะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว parking sensor นะ อ่าไม่ใช่ parking ขอโทษครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เกี่ยวกับเบรกมือครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ช่อง ที่เสียบแก้วก็เป็นเป็นสองช่องนะครับ แก้วทรงสูงเนี่ยสามารถที่จะ ที่ที่จะเสียบได้เลยนะครับ ส่วนตรงกลางคอนโซลตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ อ่า พนักพิงมือที่เราวางมือตรงนี้ก็ เป็นหนังนะ เป็นหนัง สีดำนะครับ เก็บของได้ก็พอประมาณนึงนะครับ สวยครับ อ่ะ มาดูแผงประตูกันนิดนึงครับ น้องอู่ซูมไปที่แผงประตูด้านซ้ายของผู้นั่ง แผงประตูสีดำนะครับ คุมโทนด้วยสีดำที่จับเปิดปิดนะครับ จะคุมโทนด้วยสีเงินเมทัลลิกนะครับ แล้วก็จะมี มีเนี่ยพลาสติกนะครับ แบบลักษณะเงาเงานะ ตัดอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะ หนังตรงนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับหรูหรา บวกสปอร์ตนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้า สี่ อันนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเรา ทำให้ดูก็คือใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งอ่ะไฟอ่านหนังสือเปิดติดทุกอย่างนะครับ โอเค ที่สำคัญรถคันนี้นะครับ มีจอเนาะ ใครพาลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปต่างจังหวัด ก็เปิด ดี วี ดี เปิดอะไรเข้าดูได้นะครับ แต่ที่สำคัญน้องอู่ไปที่ช่องแอร์ครับ รถคันนี้มีช่องแอร์แถวสองแถวสาม มี นะครับ แล้วแอร์เนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานได้ตามปกตินะ ผม test แล้วนะครับ แอร์แถวสองแถวสามมีนะครับ จอเป็นจอ ดี วี ดี นะครับ สามารถเล่นได้นะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังอะมาพูดถึงเบาะดีกว่า ผมรู้สึกว่าเบาะค่อนข้างกระชับ ผมคนหนึ่งที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็สูงนิดนึงนะครับ เบาะนะครับ เบาะค่อนข้างหนานะ ตรงก้นเนี่ยหนา แล้วก็ไอ้ตรงปีกปีกของเบาะนะครับ ค่อนข้างกระชับทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกว่าเราเราเรา มันไม่บีบเราเกินไปแล้วค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ เบาะคู่หน้า เบาะฝั่งคนคนขับที่พ้นผม เบาะผู้โดยสารด้านซ้าย นะครับ ก็เป็นลักษณะของกระจกไฟฟ้าเป็นเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะเลื่อนไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่นะ ไม่ได้แยกว่า จะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบลทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบนะครับ ที่จงที่จับรถคันนี้ ดูจากสายตาสะอาดสะอ้านนะครับกลิ่นในรถไม่มีเหม็นชื้นเหม็นอับนะครับ ถือว่าสภาพภายในกริปสภาพภายในสวยนะครับ กระจกทุกบานเป็นกระจกที่มาจากโรงงานนะครับ มองลักษณะของกระจกแล้วกระจกหน้าไม่มีรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะ ค่อนข้างที่จะสวยลำโพงทุกอย่างใช้งานด้วยได้ดีนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยในส่วนของเบรก เอ บี เอส แล้วก็มี AIRBAG นะ ทุกอย่างครบครันนะครับ รถคันนี้ แปดหมื่นสองพัน กว่าโลเองนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ผมบอกเลยนะ ราคาเนี้ย รุ่นนี้ปีนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เมื่อเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ในเว็บใหญ่ๆ สีแดงๆนะครับ ถือว่าราคานี้ผมบอกเลยว่าผมเช็คแล้ว ไม่แพง ผมพูดเลยได้เลยว่า ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันสภาพต้องอย่างนี้นะ บอกเลยว่า แปดห้าแปด ไม่แพง รถคันนี้ลดจากราคาป้ายแดงมาแล้วกว่า ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน เนาะน้องอู๋เนาะ รถคันนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน แล้วนะ ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นรถ แบบ Family รถครอบครัวนะครับ พื้นฐานของรถคันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานแบบแนว พี พี วี นะครับ ขับนุ่มนะครับ ขับขี่ดี ได้ลองแล้วถือว่าประทับใจ ส่วนตัวก็เคยใช้รถคันนี้ก็ ประทับใจนะครับ เบาะเบอะไม่มีฉีกขาดสุดเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพ ภายนอกของเจ้าตัว Pajero ขับสอง คันนี้ดูกันว่าสภาพภายนอก ทั้งคันเนี่ยเป็นอย่างไร อ่ะ ไปดูเลยน้องอู ครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกทั้งคันของเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที เครื่องดีเซลขับสองนะครับ คันนี้กันนะ ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ อ่ะ มาดูสภาพด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้านะ โคมไฟเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็หลอดไฟด้านหน้าเป็นแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เดินด้วย L เดินด้วยนี่เนาะ Daytime Running Light ด้วยนะครับ อ่ะ ซูมออกมาน้องอู กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าที่เขาเรียกว่าแบบ Dynamic Shield นะ มันจะค่อนข้างที่จะทำให้แรงเสียดทานเนี่ยของลมเนี่ยมันจะลดลงนะครับ อ่า ซูมมาครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาโคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับ หลอดไฟนี้ข้างด้านในเนี่ยเป็นหลอดแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เดินด้วย Daytime Running Light นะครับ อันนี้คือ ด้านหน้าของเขานะครับ ด้านล่างตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะมีกระจังกระจังข้างล่างเนาะ เป็นช่องลมนะครับ สีดำนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ คล้ายๆกับตัวไททันเนาะเขาพี่น้องกันนะครับอ่ะ แล้วด้านล่างสุดครับ มีไฟตัดหมอกมานะทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เป็นลักษณะด้านหน้านะครับของเจ้า Pajero อ่ะน้องอู มาดูด้านข้างนิดนึง ด้านข้างของเจ้าคันนี้กันชนเขาจะออกดูมนๆหน่อยนะ เพื่อช่วยในเรื่องของการลดแรงเสียดทานของของอากาศนะครับทำให้แบบแรงเสียดทานลดลงทำให้ความเร็วของรถทำให้การประหยัดน้ำมันมันมันดีขึ้นนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางขอบ สิบแปด แม็ก สิบแปด ดิสเบรกนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับอ่ะไล่มาเลย กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวเนาะแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมเนาะตรงนี้สีดูสปอร์ตมีบันไดนะครับบันไดค่อนข้าง ขนาดใหญ่นะแข็งแรงนะ แล้วตรงนี้ก็มี มี plate นะครับ Pajero Sport นะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตเนาะอ่ะเดินมาครับน้องอู ที่จับเป็น keyless entry นะไม่จำเป็นต้องมีกุญแจนะครับก็สามารถที่จะเปิดปิดรถได้นะครับอ่าน้องอูเดินมาครับ เออ อ่ะผมเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงอ่ะน้องอูซูมจากด้านหลังเข้าข้างในครับ นี่ครับเรามองจากด้านนี้จะเห็นเนาะรู้ว่ารถค่อนข้างที่จะคือนั่งสบายนะครับบอกเลยใครตัวใหญ่ก็นั่งสบาย legroom เหลือๆนะครับอ่ะแผงประตูนิดนึงกลับมาดูแผงประตูแผงประตูเป็นวัสดุสองแบบนะครับเป็นแบบหนังกับแบบพลาสติกนะครับตรงนี้จะเป็นหนังนะส่วนตรงนี้กับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับส่องที่ แผงประตูด้วยนะตรงนี้นะครับสวยงามครับดูสปอร์ตเลยรถคันนี้ข้างในคุมโทนด้วยสีดำนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยไฟ ทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นไฟ แบบแนวตั้งนะครับไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบแนวนอนรุ่นโฉมเก่านะครับอันนี้จะเป็นแบบแนวตั้งไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะ ด้านบนนะครับมีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าในตามแล้วกฎของกฎของพลศาสตร์หรือกฎของแรงลมเนี่ยสปอยเลอร์มันจะช่วยนะรถที่ไม่มีไม่มีไม่มีตูดออกมาเนี่ยไม่ยื่นออกมาจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะช่วยนะครับเรื่องของการสมดุลของรถแล้วก็เรื่องของแรงเสียดทานของรถนะครับอ่าไล่ลงมาน้องอู มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้ที่จับแต่งด้วยโครเมียมขนาดใหญ่นะแล้วตรงนี้ก็มีโลโก้ Three Diamond นะครับก็คือเพชรสามดวงนะของมิตซู มีกล้องมองหลังนะครับให้ด้วย ตรงนี้มีกล้องมองหลังนะครับเลื่อนลงมาครับมี parking sensor นะหรือเซ็นเซอร์กะระยะอยู่สี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตัดขอบลิ้นตรงนี้นะครับด้วย ตรงนี้เป็นพลาสติกนะไฟเบอร์นะครับด้วยสีออกสีเงินนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ข้างล่างสุดก็จะเป็นยางอะไหล่นะตัวนี้นะครับยังไม่เป็นยางใหม่นะไม่เคยไม่เรายังไม่เคยใช้นะแล้วก็ท่อเสียปลายท่อแต่งด้วยโครเมียมนะครับอันนี้คือสภาพภายนอกด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เปิดดูให้ผู้ชมคลิปดูนิดนึงน้องอู่ อ่ะอ่ะมาดูโครงสร้างของข้างหลังกันน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมๆเลย อ่ะดูด้านซ้ายครับ หัวน็อตเดิมสีเต็มนะครับดูทรงดูสันนะครับทุกอย่างเดินปกตินี่รอยรอยสีเนี่ยแต้มเนี่ย marking เนี่ย จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับสวยครับคันนี้สวยหน้าสวยหลังสวยทั้งคันนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็ ข้างล่างก็ ทุกอย่างอยู่ครบอ่ะที่สำคัญรถคันนี้ปรับเบาะได้นะถ้าหากว่าแถวที่สามเราไม่ได้ใช้เนี่ยใครจะวางถุงก๊อฟวางกล่องขนาดใหญ่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เนี่ยวางได้เลยเพราะว่า ด้านหลังเนี่ย เราสามารถพับเบาะได้ทั้งสองอันนะพับลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนิดนึง เนี่ยอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะสามารถพับเบาะได้นะครับคันนี้ โอเคมา สวยครับคันนี้สีของรถ ทุกอย่างยังสียังเดิมๆนะครับ สวย ไม่เพี้ยนเลยนะสีอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงน้องอู่ การตกแต่งของเจ้ารถคันนี้นี่คือกระจกดูเฟรมของกระจกครับดูขอบของกระจกนะครับเขาเดินด้วยเส้นเส้นสายนะครับที่เป็นเมทัลลิกนะ อ่ะน้องอู่มาใกล้ๆนิดนึงอย่าเพิ่งไปครับเห็นไหมเส้นสายที่เป็นอลูมิเนียมสีเงินตัดตัดกับกระจกตัดกับตัวถังเนี่ยดูค่อนข้างเป็นไงเงาและดูสปอร์ตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูให้ท่านผู้ชมดูภายในรถจากด้านนอกบ้างด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะครับอ่า น้องอู่ซูมนิดนึง อันนี้คือถ้าเรามองจากด้านนอกนะครับเข้าไปด้านใน เป็นไงครับ แค่สีเนี่ย ทำให้รถดูสปอร์ตไปได้ขนาดนี้นะอุปกรณ์ข้างในหรูหราเหมือนรถเก๋งนะครับ ขับดีบอกเลยคันนี้ขับดีแล้วขับง่ายๆด้วยอย่า ใครที่ไม่เคยขับรถใหญ่แล้วคิดว่าขับไม่ได้จริงๆไม่ได้ขับยากนะครับ วงลงวงเลี้ยวรถคันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบกับ Fortuner แล้ววงเลี้ยวเขายังเขายัง ดีกว่านิดนึงนะขับในกรุงกรุงเทพเนี่ยที่ใช้ วงเลี้ยวค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ อ่าเบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่นะจ๊ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดนะครับ ที่จับ ประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่อันนะครับ อันนี้คือสภาพภายนอกนะครับของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสองเครื่องยนต์ดีเซลนะ แรงม้าแรงบิดบอกไปแล้ว โอเคสรุปนะครับ รถคันนี้ดีทั้งคันนะ ราคาก็ดีด้วย สภาพก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็ขับก็ดีด้วยนะครับ ราคารถคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสน ห้าหมื่นแปดพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครสนใจเข้ามาพูดคุยกันมาทดสอบมา test drive กันได้นะว่าขับดีจริงไหมนะครับ สนใจติดต่อได้ที่รถดีอยากขายนะครับ ผมโตรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้มาเป็นเพื่อนกันนะ ช่วยกัน Subscribe กดกระดิ่งผมและน้องอู่นะครับ เรายังจะมีคลิปรถมือสองนะครับ ดีๆ เราขอให้เราเป็นเพื่อนร่วมทางกับคนที่กำลังมองหารถมือสองสักคันอยู่นะครับ เราเชื่อว่าเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางของคนที่มองหารถมือสองได้เป็นอย่างดีนะครับ สุดท้ายแล้วขอขอบคุณนะครับที่ที่ชมจนจบคลิป ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรประเภทอะไร เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณครับ